สวัสดีครับผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Perfect Stranger เพื่อนแปลกหน้า หนังเปิดเรื่องมาที่ครอบครัวครอบครัวนี้ครับในระหว่างที่เมย์กับรีดกำลังช่วยกันเตรียมอาหารสำหรับคืนนี้คุณแม่อย่างเมย์เนี่ยเธอก็ได้เข้ามาถามกับลูกสาวของเธอนะว่าลูกพกถุงยางเอาไว้ทำไมโซฟีเนี่ยเธอก็ปฏิเสธไปนะครับบอกถุงยางอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ของหนูเพื่อนของหนูทีน่าเนี่ยเธอมาฝากกับหนูเอาไว้แต่เมย์เนี่ยเธอก็ไม่เชื่อโซฟีอยู่ดีครับเพราะว่าเมย์เนี่ยเธอก็รู้แก่ใจดีนะว่าการที่โซฟีจะออกไปงานปาร์ตี้ในคืนวันนี้โซฟีเนี่ยเธอจะต้องแอบไปมีอะไรกับแฟนหนุ่มของเธอแน่ๆประมาณว่าอย่ามาโกหกแม่เลยลูกเอ้ยแม่น่ะผ่านมาหมดแล้วไอ้เรื่องพวกนี้แต่โซฟีเนี่ยเธอก็ยืนยันไปนะครับว่าเธอจะไปงานปาร์ตี้ก็จริงแต่ว่าหนูเนี่ยไม่ได้คิดจะไปมีอะไรกับใครทั้งนั้นและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าโซฟีกับเมย์เนี่ยทั้งสองคนนี้ก็ไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่นะครับเอาง่ายๆก็คือต่างฝ่ายต่างก็ไม่เข้าใจกันนะมันก็เลยส่งผลทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยไม่ค่อยจะดีกันสักเท่าไหร่แล้วเมย์เนี่ยเธอก็ได้นำถุงยางไปฟ้องกับรีดครับบอกลูกสาวของคุณเนี่ยเธอชักจะคุมไม่อยู่แล้วนะเล่นสงครามประสาทกับฉันและแถมยังมาชักสีหน้าใส่ฉันอีกด้วยซึ่งคุณหมอรีดเนี่ยแกก็เข้าใจวัยรุ่นดีนะครับรีดเนี่ยเขาจึงให้เหตุผลกับเมย์ไปว่าลูกสาวของเราเนี่ยเธอไม่ใช่เด็กๆแล้วนะโซฟีเนี่ยเธอ18 ปีแล้วการที่ลูกจะไปงานปาร์ตี้และพกถุงยางไปด้วยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรเลยนะผมว่าคุณมีปัญหากับแกมากเกินไปนะคุณซึ่งด้วยความที่เมย์เธอเป็นห่วงลูกสาวเนี่ยเมย์เธอก็ได้บอกให้วารีดไปห้ามโซฟีเอาไว้ครับแต่ว่าคุณหมอรีดของเราเนี่ยแกก็ไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้วยังไงซะหมอรีดเนี่ยเขาก็จะปล่อยให้โซฟีไปงานปาร์ตี้ในคืนวันนี้ให้ได้ทางด้านคู่รักข้าวใหม่ปลามันอย่างซีอานกับจานาในตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็กำลังเตรียมตัวเพื่อจะออกไปที่บ้านของคุณหมอกันอยู่นะครับแล้วจานาเนี่ยเธอก็ได้บอกกับซีอานไปนะว่าเธอเนี่ยเลิกทานยาคุมมาได้สักพักแล้วนะฉันคิดว่าเราสองคนเนี่ยควรจะมีเจ้าตัวเล็กกันได้แล้วซีอานพอได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยเขาก็ดีใจเอามากๆและในระหว่างที่มาเรียมกับเชอรีฟกำลังจะออกไปที่บ้านของคุณหมออยู่ๆมาเรียมเนี่ยเธอก็แอบไปถอดกางเกงในยัดใส่กระเป๋าครับคือก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเธอต้องการอะไรกันแน่สงสัยคงจะร้อนจัดอะไรทำนองนี้และพอแต่ละครอบครัวเดินทางมาถึงที่บ้านของคุณหมอกันแล้วหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่นะต่างก็รู้จักกันมานานมากเลยนะครับส่วนใหญ่นะจะเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กมีแต่จานาเท่านั้นที่เพิ่งมารู้จักกับทุกคนได้ยังไม่ทันถึงปีซึ่งการที่ทุกคนมาดินเนอร์ร่วมกันในคืนวันนี้มันก็เป็นเพราะว่าในคืนวันนี้เนี่ยมันจะมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเกิดขึ้นนั่นเองจากนั้นเพื่อนสนิทอีกคนอย่างบีโบเนี่ยเขาก็ได้มาถึงครับเพื่อนสาวทุกคนเนี่ยต่างก็พากันถามบีโบกันยกใหญ่เลยนะว่าแฟนสาวของนายเนี่ยทำไมเธอไม่ยอมมาด้วยบีโบเนี่ยเขาก็บอกกับเพื่อนๆไปนะครับว่าราชาเนี่ยเธอไม่สบายแต่พอบีโบผ่านด่านเพื่อนสาวเข้ามาแล้วบีโบเนี่ยเขาก็ต้องมาผ่านด่านเพื่อนหนุ่มต่อครับเพราะว่าราชาคนนี้เนี่ยเธอก็เป็นแฟนคนแรกของบีโบนะเพื่อนๆที่อยากจะรู้และอยากจะเห็นว่าแฟนของบีโบหน้าตาเป็นยังไงทุกคนเนี่ยต่างก็พากันถามบีโบกันใหญ่เลยแหละครับว่า Facebook และ Instagram ของเธอเนี่ยมันมีชื่อว่าอะไร บีโบเนี่ยเขาก็แบบราชาเนี่ยเธอไม่เล่นอะไรพวกนั้นหรอกเธอเนี่ยไม่มี Facebook เลยเสียด้วยซ้ำจากนั้นทุกคนเนี่ยก็ได้พากันออกมาดูจันทรุปราคาด้วยกันครับและในระหว่างที่หนุ่มๆกำลังส่องกล้องดูดาวกันอยู่นั้นสาวๆทั้ง3คนนี้เนี่ยต่างก็พากันสอบสวนบีโบกันไม่หยุดเลยนะว่าราชาคนนี้เนี่ยเธอเป็นใครมาจากไหนแล้วไปเจอกันได้ยังไงบีโบเนี่ยเขาก็บอกกับเพื่อนๆไปเท่าที่ตนจะบอกได้และในระหว่างที่ทุกคนกำลังจะดินเนอร์ด้วยกันเมย์เนี่ยเธอก็ได้พูดถึงเพื่อนอีกคนที่ไม่ได้มาดินเนอร์ด้วยกันในคืนวันนี้สามีของเธอเนี่ยไม่น่าทำกับเพื่อนของเราแบบนั้นเลยเนาะทิ้งเพื่อนสาวของเราไปคบกับสาวรุ่นลูกซะอย่างนั้นซึ่งการที่เพื่อนสาวอย่างนูโดนสามีทิ้งไปนั้นมันก็เลยทำให้นูเนี่ยไม่สามารถมาร่วมโต๊ะดินเนอร์กับทุกคนในคืนวันนี้ได้แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังทานอาหารร่วมกันอยู่นั้นทุกคนเนี่ยก็ยังไม่ยอมจบเรื่องของนูครับทุกคนเนี่ยยังคงนินทาว่าร้ายให้กับสามีของนูต่อไปแล้วซีอาร์เนี่ยเขาก็ได้เผลอพูดออกมานะว่าไอ้ผู้ชายคนนี้เนี่ยมันโง่ที่ปล่อยให้คนอย่างนูเนี่ยเจอข้อความลับเข้าถ้าคิดจะนอกใจเมียเนี่ยมันก็ควรจะระมัดระวังให้มากกว่านี้จานาพอได้ยินเช่นนั้นเนี่ยก็แบบสงสัยเนี่ยสิครับระวังตัวอย่างนั้นเหรอนี่คุณหมายความว่ายังไงอะซีอานแล้วซีอานเนี่ยเขาก็ทำเป็นเปลี่ยนเรื่องคุยครับและก็ได้บอกว่าตนน่ะก็แค่พูดไปตามน้ำก็เท่านั้นแล้วเมย์เนี่ยเธอก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่าปัญหาและความลับของแต่ละคนเนี่ยมันอยู่ในมือถือเครื่องเล็กๆเครื่องนี้ฉันกล้าพนันได้เลยว่าทุกคนจะต้องเลิกกันแน่ๆถ้าแอบเช็คมือถือของกันและกันซึ่งก็แน่นอนครับว่าเมย์เนี่ยเธอก็นึกอะไรสนุกๆขึ้นมาจนได้เมย์เนี่ยเธอได้ชวนให้ทุกคนมาเล่นเกมกันโดยการนำมือถือของแต่ละคนนะมาวางเอาไว้ที่โต๊ะนี้ไม่ว่าจะเป็นสายเข้าข้อความหรืออีเมลใดๆก็ตามพวกเราจะดูและฟังไปพร้อมๆกันบนโต๊ะนี้ซึ่งมันก็มีทั้งคนที่อยากเล่นด้วยและก็ไม่อยากเล่นด้วยนะครับแต่เพื่อความบริสุทธิ์ใจของแต่ละคนแล้วทุกคนจึงตัดสินใจวางโทรศัพท์ของตนลงไปบนโต๊ะคือแต่ละคนเนี่ยต่างก็บอกว่าตนไม่มีความลับอะไรนั่นแหละครับพวกเขาทุกคนแต่ละคนเนี่ยก็เลยวัดใจกันไปเลยนะว่าฉันเนี่ยไม่มีความลับอะไรปิดบังทุกคนอยู่แล้วและก่อนที่โซฟีเธอจะออกไปงานปาร์ตี้โซฟีเนี่ยเธอก็ได้มาขอตังค์กับพ่อติดตัวไปด้วยนะครับคุณพ่ออย่างวาริสเนี่ยแกก็ได้บอกกับโซฟีไปนะว่าลูกกับแม่เนี่ยควรจะใจเย็นกันให้มากกว่านี้นะแล้วอยู่ๆมันก็มีข้อความส่งเข้ามาหาซีอานครับบอกว่าฉันน่ะต้องการคุณเดี๋ยวนี้ซีอานพอเห็นเบอร์โชว์ขึ้นเนี่ยเขาก็ปฏิเสธไปนะบอกไอ้เบอร์นี้เนี่ยผมไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยซึ่งทุกคนเนี่ยต่างก็อยากจะรู้กันออกมากๆว่าไอ้เบอร์ปริศนาเบอร์นี้เนี่ยมันเป็นเบอร์โทรของใครกันแน่จานาที่ใจคอไม่ดีเนี่ยเธอก็เค้นถามกับแฟนหนุ่มยกใหญ่เลยแหละครับว่าไอ้ข้อความตรงนี้เนี่ยมันหมายความว่ายังไงกันและแล้วไอ้เบอร์นี้เนี่ยมันก็ได้โทรเข้ามาครับและพอซีอานรับสายและเปิดลำโพงขึ้นมาเท่านั้นแหละนะทุกคนบนโต๊ะเนี่ยต่างก็ตั้งใจฟังเป็นอย่างมากเลยทีเดียวและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าแท้ที่จริงแล้วไอ้เบอร์ปริศนาเบอร์นี้เนี่ยมันก็คือเบอร์โทรของโซฟีเองนะครับคือคุณหมอรีดเนี่ยแกก็กะจะแกล้งเพื่อนอย่างซีอานนะหมอรีดเนี่ยแกก็เลยยืมมือถือของลูกสาวโทรเข้าไปแกล้งซีอานคนนี้นั่นเองและหลังจากที่ซีอานโดนเพื่อนอย่างคุณหมอวาริสกลั่นแกล้งจานาเนี่ยเธอก็รีบขอโทษแฟนหนุ่มของเธออย่างรวดเร็วเลยแหละครับที่เธอเนี่ยทำอาการระแวงและท่าทีที่ไม่ดีใส่แฟนหนุ่มของเธอออกไปจากนั้นพี่สาวของบีโบเนี่ยเธอก็ได้โทรเข้ามาครับและหนังในตอนนี้มันก็ทำให้พวกเรารู้ว่าบีโบเนี่ยเขาก็เพิ่งจะถูกไล่ออกจากมหาลัยที่เขากำลังสอนอยู่นะครับแต่ที่พี่สาวของบีโบเธอโทรเข้ามานั้นมันก็เป็นเพราะว่าผู้เป็นพี่คนนี้เนี่ยหางานใหม่ให้กับบีโบที่อิรักได้แล้วนั่นเองแต่ว่าบีโบเนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้บอกกับเพื่อนๆไปหรอกนะครับว่าสาเหตุที่มหาวิทยาลัยไล่เขาออกเนี่ยมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรกันแน่ และในขณะที่ทุกคนกำลังทานอาหารและพูดคุยกันไปได้สักพักอยู่ๆคุณพ่อของเมย์เนี่ยแกก็ได้โทรเข้ามาครับคือคุณพ่อของเมย์เนี่ยแกก็โทรมานัดกับเมย์นั่นแหละครับถึงเรื่องการผ่าตัดของเธอในอีก2สัปดาห์ข้างหน้าที่จะถึงนี้และหลังจากที่เมย์วางสายจากคุณพ่อไปทุกคนที่อยากจะรู้เรื่องเนี่ยต่างก็พากันถามกับเมย์กันใหญ่เลยแหละครับว่าเมย์เธอเป็นอะไรและทำไมต้องไปผ่าตัดด้วยซึ่งเมย์เนี่ยเธอก็ตอบทุกคนไปตามความจริงนั่นแหละครับว่าตนก็แค่จะผ่าตัดเสริมหน้าอกก็เท่านั้นแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีครับสามีของเธอเขาก็เป็นหมอศัลยกรรมนี่เมย์แล้วทำไมเธอจะต้องไปทำนมกับหมอคนอื่นด้วยและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าสาเหตุที่พ่อของเมย์อยากให้เมย์ไปทำหน้าอกกับหมอคนอื่นนั้นส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะว่าพ่อของเมย์เนี่ยแกไม่ค่อยจะชอบวาริสสักเท่าไหร่ครับคือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยคุณหมอวาริสแกก็มีฐานะที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะในตอนนั้นคุณพ่อของเมย์เนี่ยแกอยากจะให้ลูกสาวแต่งงานกับคนที่มีฐานะร่ำรวยมากกว่าไม่ใช่ไอหมอจบใหม่อย่างวาริสที่คุณพ่อไม่ค่อยจะชอบขี้หน้าตั้งแต่เดิมอยู่แล้วซึ่งวาริสเนี่ยเขาก็แอบน้อยใจภรรยากับพ่อตาอยู่เหมือนกันนะครับที่ภรรยาอย่างเมย์เนี่ยไม่ยอมบอกเรื่องตรงนี้ให้กับตนได้รู้แล้วเมย์เนี่ยเธอก็ได้ให้เหตุผลกับสามีและเพื่อนๆไปนะครับว่าการที่ตนให้พ่อหาหมอศัลยกรรมคนอื่นให้นั้นมันก็เป็นเพราะว่าตนเนี่ยไม่อยากจะให้เสน่ห์ระหว่างตนกับสามีต้องหมดลงไปนั่นเองซึ่งวาริสเนี่ยเขาก็เข้าใจภรรยานะครับวาริสเนี่ยเขาก็เลยไม่ติดใจอะไรกับเรื่องตรงนี้และในขณะที่แต่ละคนกำลังแยกย้ายไปทำธุระส่วนตัวเชอรีฟเนี่ยเขาก็ได้ตามมาขอให้บีโบนั้นช่วยตนครับบอกไฮยานะเนี่ยกำลังจะมาเยือนฉันแล้วว่ะเพื่อนนายจะต้องสลับมือถือกับฉันเดี๋ยวนี้บีโบเนี่ยเขาก็ตกใจเนี่ยสิครับเฮ้ยใจเย็นก่อนนะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนายมีปัญหาอะไรแล้วเชอรีฟเนี่ยเขาก็ได้บอกกับบีโบไปครับว่าในอีกไม่กี่นาทีที่จะถึงนี้เนี่ยจะมีคนส่งรูปเข้ามาที่มือถือของฉันมือถือฉันกับนายเนี่ยมันเป็นรุ่นเดียวกันฉะนั้นได้โปรดช่วยเหลือฉันด้วยเถอะเพื่อนฉันยังไม่อยากบ้านแตกในตอนนี้และพอบีโบรู้ว่าคนที่จะส่งรูปมาคือกิ๊กของเชอรีฟเท่านั้นแหละนะบีโบเนี่ยเขาก็เดินกลับเข้าไปที่โต๊ะอาหารในทันทีเลยประมาณว่ามึงจะบ้าเหรอจะให้เรามารับความซวยแทนเนี่ยนะและไอ้รูปที่จะได้รับเนี่ยมันก็ไม่ใช่รูปที่ธรรมดาธรรมดาด้วยนี่สิครับก็ไอ้พวกรูปโชว์ของลับของเด็กๆที่เชอรีฟเคยได้ดูทุกวันนั่นแหละฮัลโหลคิตตี้พุนเดและในระหว่างที่สาวๆกำลังเตรียมอาหารเพิ่มมาเรียมเนี่ยเธอก็ได้ใช้จังหวะตรงนี้บอกความลับของวาริสให้กับเมย์ได้รู้ครับว่าสามีของเธอน่ะแอบไปพบกับจิตแพทย์อยู่คนหนึ่งนะรีสเนี่ยเขาบอกเชอรีฟและเชอรีฟเนี่ยเขาก็มาบอกฉันซึ่งเมย์ที่เป็นจิตแพทย์อยู่แล้วพอรู้เข้าเนี่ยเมย์เธอก็รู้สึกเคืองๆอยู่เหมือนกันนะครับที่สามีของตนน่ะไม่ยอมบอกเรื่องตรงนี้ให้กับตนได้รู้จากนั้นเพื่อนอีกคนที่มีชื่อว่าฟาริสเนี่ยเขาก็ได้ส่งข้อความมาให้กับหนุ่มๆครับบอกในวันพรุ่งนี้เนี่ยพวกเราไปเตะบอลกันวาริสซีอาร์มเชอรีฟเนี่ยได้คำชวนทั้ง3คนครับมีเพียงบีโบคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้คำชวนเตะบอลในครั้งนี้ซึ่งก็แน่นอนครับว่าบีโบเนี่ยเขาก็น้อยใจน่ะสิครับที่เพื่อนๆเนี่ยแอบมีกลุ่มลับเฉพาะโดยที่ไม่มีตนอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยทั้ง3คนเนี่ยก็พยายามปลอบบีโบไปนะครับบอกฟาริสเนี่ยเขาคงส่งยังไม่ครบทุกคนละมั้งแต่ไม่เป็นไรนะพรุ่งนี้เนี่ยนายไปกับพวกเราได้เลยไม่ต้องไปสนใจไอ้ฟาริสและในขณะที่ทุกคนกำลังจะทานกันต่อซีอาร์เนี่ยเขาก็ได้รับข้อความจากนิโคครับบอกให้โทรเข้ามาเดี๋ยวนี้ด่วนด้วยเพื่อนๆที่อยากจะรู้เนี่ยพวกเขาก็พากันถามซีอานไปนะว่านิโคคนนี้เนี่ยเธอเป็นใครเหรอซีอานแล้วจานาเนี่ยเธอก็ตอบแทนสามีของเธอไปครับว่านิโคคนนี้เนี่ยเธอเป็นผู้ประสานงานที่บริษัทของซีอานเธอชอบส่งข้อความมาแบบนี้เป็นประจำบางทีก็โทรมาเรื่องเล็กๆน้อยๆและในวันพรุ่งนี้ก็แก้ไขได้ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าซีอานเนี่ยเขาก็ไม่โทรกลับนะครับเพราะซีอานเนี่ยเขารู้ดีว่าถ้าขืนโทรไปเนี่ยมีหวังซีอานจะต้องลุกจากโต๊ะไปแก้ไขปัญหาที่บริษัททั้งคืนแน่ๆและในระหว่างที่ทุกคนกำลังกินกันไปอย่างเพลินๆอยู่ๆแอปเตือนออกกำลังกายของบีโบเนี่ยมันก็ได้ดังขึ้นมาครับและบีโบเนี่ยเขาก็ต้องลุกออกไปกระโดดตบในตอนนั้นเลยนะเพื่อนๆทุกคนต่างก็พากันเฮฮากับการกระทำของบีโบเป็นอย่างมากแล้วเชอริฟเนี่ยเขาก็ได้ใช้จังหวะที่ทุกคนเผลอแอบสลับสับเปลี่ยนมือถือกับบีโบไปครับแต่ว่าบีโบเนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้เช็คคะแนนจากแอปเลยนะมือถือของบีโบเนี่ยมันก็ไปอยู่กับเชอริฟคนนี้เข้าซะแล้วอารมณ์ประมาณว่าแลกก็แลกวะแล้วเมย์เนี่ยเธอก็ได้ใช้จังหวะ2ต่อ2พูดถามกับสามีของเธอไปครับว่าคุณน่ะทำไมไม่บอกฉันเรื่องที่คุณไปพบกับจิตแพทย์ซึ่งวาริสเนี่ยเขาก็อธิบายไปนะว่าการที่ตนแอบไปพบกับจิตแพทย์น่ะผมก็แค่ต้องการมุมมองใหม่ๆก็เท่านั้นผมรู้ว่าผมต่อต้านเรื่องพวกนี้มาตลอดแต่ทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นเพราะคุณนะผมก็เลยอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างจากนั้นไม่นานเนี่ยบีโบเขาก็ได้รับไฟล์ข้อความข้อความหนึ่งครับอีซ่านี่ใครเหรอบีโบบีโบเนี่ยเขาก็แบบอ๋อเธอเป็นเพื่อนของผมเองน่ะบางครั้งเนี่ยเธอก็มักจะส่งรูปวิวสวยๆมาให้กับผมไม่มีอะไรหรอกและพอบีโบเห็นรูปตัว M คิตตี้เข้าเท่านั้นแหละครับบีโบเนี่ยเขาก็แทบจะวางมือถือลงไม่ทันกันเลยทีเดียวคือแบบคิตตี้ซะเต็มหน้าซึ่งก็แน่นอนครับว่าพอทุกคนได้เห็นคิตตี้จากมือถือเครื่องนี้เข้าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยต่างก็พากันแซวบีโบกันยกใหญ่เลยล่ะครับที่บีโบเนี่ยแอบซ่อนคิตตี้เอาไว้ในมือถือเครื่องนี้ซึ่งคิตตี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่คิตตี้ M เล็กด้วยนะเป็นคิตตี้ M ใหญ่ด้วยร้ายนะแกเนี่ยไอเสือแต่ทุกคนเนี่ยก็เฮฮากันยังไม่ทันไรเลยครับมือถือของเชอริฟเนี่ยมันก็ดันมีข้อความเด้งขึ้นมาซะอย่างนั้นเป็นไงบ้างจากรอยนี่เขาคือใครเหรอเชอริฟซึ่งในใจของเชอริฟเนี่ยเขาก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมว่าไอ้รอยคนนี้เนี่ยเขาเป็นใครกันแน่เชอริฟเนี่ยจึงอ้างกับเพื่อนๆไปว่ารอยคนนี้เนี่ยเขาเป็นที่ปรึกษาคนใหม่ของบริษัทคงจะทักมาถามเรื่องของวันนี้แหละมั้งเพราะว่าผมมีปัญหากับทีมงานก็เลยเผลอหลุดปากพูดตะคอกออกไปแล้วบีโบที่รู้อยู่แก่ใจเนี่ยบีโบเขาก็ได้บอกกับเชอริฟไปครับว่านายเนี่ยไม่คิดจะตอบเขากลับหน่อยเหรอเขาจะได้สบายใจไงซึ่งบีโบเนี่ยเขาก็พยายามจะบอกให้เชอริฟตอบข้อความไปว่าตนกำลังจะเข้านอนอยู่ที่บ้านประมาณว่าบางทีนายก็ต้องมีความเป็นส่วนตัวบ้างนะนายจะให้เขารู้ไปทำไมกันน่ะว่านายอยู่ที่ไหนและทำอะไรกับเพื่อนๆเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยต่างก็พากันงงนะสิครับว่าทำไมบีโบเนี่ยจะต้องไปบอกให้เชอริฟตอบกลับไปแบบนั้นด้วยทำไมนายจะต้องโกรธและบอกให้เขาทำแบบนั้นด้วยแหละบีโบเชอริฟจะตอบยังไงอ่ะมันก็เรื่องของเขาสิแล้วบีโบเนี่ยเขาก็เริ่มคุมตัวเองไม่อยู่ครับในที่สุดบีโบเนี่ยเขาก็เกิดสติแตกขึ้นมาจนได้เชอริฟเนี่ยเขาก็แบบโอเคโอเคฉันจะทำตามที่นายขอเพื่อนนายช่วยใจเย็นๆลงก่อนนะแล้วซีอาร์เนี่ยเขาก็ได้พูดติดตลกขึ้นมานะครับบอกสงสัยกบกินเดือนเล่นงานบีโบแล้วมาเรียมเนี่ยเธอก็ได้รับข้อความเสียงข้อความหนึ่งครับซึ่งไอ้ข้อความตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเสียงของเพื่อนมาเรียมเองนะบอกอีก2เดือนนะห้องจะว่างนะแม่สามีของฉันนะเธอก็อยู่ที่นั่นและสบายดีฉันก็เลยฝากข้อความเอาไว้ให้กับเธอนี่แหละแล้วเชอรีฟเนี่ยเขาก็ถามกับมาเรียมในทันทีครับว่ามาเรียมเนี่ยไปดูอพาร์ตเมนต์ที่นั่นทำไม และหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่ามาเรียมเนี่ยเธอก็ไม่ชอบแม่ของเชอริฟเอามากๆเลยครับที่แม่ของเชอริฟเนี่ยมาอาศัยอยู่ด้วยกับครอบครัวที่บ้านมาเรียมเนี่ยเธอก็เลยไปหาอพาร์ตเมนต์เอาไว้เพื่อหวังจะให้แม่ของเชอริฟเนี่ยเธอออกไปอยู่ที่นั่นเชอริฟพอได้ฟังเหตุผลนี่ก็แบบโกรธนะสิครับบอกแม่ของผมเนี่ยท่านไปทำอะไรให้กับคุณท่านช่วยพวกเราเลี้ยงลูกช่วยดูแลบ้านทำไมคุณจะต้องคอยกลั่นแกล้งแม่ของผมด้วยซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมก็เข้าใจมาเรียมนะครับอารมณ์แม่ผัวพ่อเมียเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่ลงรอยกันมันก็ไม่ลงเลยนะอยู่ด้วยกันไปก็มีแต่จะอึดอัดแยกกันอยู่ละดีงามที่สุดแล้วอารมณ์ประมาณว่าเสือ2ตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้อะไรประมาณนี้และพอเพื่อนๆยกตัวอย่างของแม่แต่ละคนให้กับเชอริฟได้ฟังเชอริฟเนี่ยเขาก็เหมือนจะเข้าใจแล้วนะครับว่าแท้ที่จริงแล้วแม่ของตนเนี่ยแกก็เยอะเกินไปจริงๆนั่นแหละจากนั้นทุกคนเนี่ยก็ได้ออกมาดูดาวด้วยกันครับและในระหว่างที่ทุกคนกำลังจะเซลฟี่ด้วยกันนั้นโรมิโอหรือแฟนเก่าของจานาเนี่ยเขาก็ดันทักเข้ามาพอดีเลยซีอานพอเห็นเช่นนั้นนี่ก็แบบของขึ้นนะสิครับแต่ว่าจานาเนี่ยเธอก็ได้อธิบายกับซีอานไปนะว่าตนกับโรมิโอเนี่ยไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้วสงสัยเขาคงจะทักมาสวัสดีเฉยๆละมั้งและพอซีอานกำลังจะเซลฟี่อีกครั้งจานาของเราเนี่ยเธอก็งานเข้าจนได้เพราะว่าโรมิโอเนี่ยมันก็ดันทักเข้ามาบอกมีอารมณ์อยากมีเซ็กขึ้นมาซะอย่างนั้นซีอานเนี่ยเขาก็แบบไม่ไหวจะทนละครับบอกมันหมายความว่าอย่างไงที่อยากจะมีเซ็กนี่คุณกับเขาแอบไปมีอะไรกันแล้วอย่างนั้นเหรอแล้วจานาเนี่ยเธอก็ได้อธิบายกับซีอานไปอีกครั้งครับบอกโรมิโอเนี่ยเขาแอบชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่งที่ฉันรู้จักเขาก็แค่มาปรึกษาฉันเรื่องของเธอคนนั้นก็เท่านั้นตอนนี้เนี่ยฉันกับเขาเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นนะซีอานแต่ซีอานเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อจานาอยู่ดีครับจานาเนี่ยเธอจึงโทรเข้าไปหาโรมิโอพิสูจน์ความจริงให้กับซีอานได้ฟังเดี๋ยวนั้นและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าไอ้เรื่องที่จานาเธออธิบายกับซีอานทุกอย่างเนี่ยอันที่จริงแล้วมันก็เป็นความจริงทั้งหมดนั่นแหละครับจานากับโรมิโอเนี่ยไม่มีอะไรที่ลึกซึ้งเกินกว่าคำว่าเพื่อนเลยเสียด้วยซ้ำและหลังจากที่จานาเคลียร์เรื่องของโรมิโอกับแฟนหนุ่มได้อยู่ๆโซฟีเนี่ยเธอก็ได้โทรเข้ามาหาพ่อครับบอกจีโรแฟนของหนูเนี่ยเขาชวนหนูไปค้างที่บ้านของเขาหนูไม่รู้จะตอบตกลงดีไหมหรือถ้าหนูตอบปฏิเสธเขาหนูก็กลัวว่าจีโรเขาจะเสียใจหนูไม่รู้จะทำยังไงดีหนูก็เลยโทรมาปรึกษาพ่อแล้วคุณหมอรีเนี่ยแกก็ได้สั่งสอนลูกสาวไปครับบอกถ้าลูกอยากไปนะลูกก็ไปแต่ถ้าลูกไม่แน่ใจนะพ่ออยากให้ลูกนั้นกลับบ้านและพอหมอรีดสั่งสอนลูกสาวไปได้สักพักโซฟีเนี่ยเธอก็เหมือนจะมีความมั่นใจในตัวเองขึ้นมาแล้วนะครับในที่สุดโซฟีเนี่ยเธอก็ตัดสินใจได้ว่าเธอเนี่ยจะค้างหรือว่าเธอจะกลับมานอนบ้านซึ่งการที่คุณแม่อย่างเมย์ได้ฟังสองพ่อลูกพูดเปิดอกกันแบบนี้นั้นคุณแม่อย่างเมย์เนี่ยเธอก็รู้สึกภูมิใจและก็ดีใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับที่ตัวของเธอนะมีสามีที่ดีและมีลูกสาวคนนี้ที่น่ารักจากนั้นรอยคนเดิมเนี่ยเขาก็ได้ทักเข้ามาหาเชอริฟอีกแล้วครับบอกทำไมนายเนี่ยถึงไม่ยอมตอบข้อความเพื่อนๆทุกคนเนี่ยต่างก็พากันสงสัยเป็นอย่างมากและพอผู้ชายที่ชื่อรอยโทรเข้ามาหาเท่านั้นแหละครับหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าไอ้ผู้ชายที่มีชื่อว่ารอยคนนี้เนี่ยแท้ที่จริงแล้วเขาก็เป็นแฟนคนนั้นของบีโบนั่นเองโอ้ตายหาละสิบีโบนี่นายเป็นเกย์อย่างนั้นเหรอวะเนี่ยทุกคนที่คิดว่าเชอริฟแอบแซบกับผู้ชายนี่ก็แบบถึงกับตะลึงไปเลยแหละครับโดยเฉพาะกับมาเรียมนะนี่คุณเป็นแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วเนี่ยและทำไมคุณถึงไม่ยอมบอกฉันเชอริฟที่ยังช็อกอยู่เนี่ยเชอริฟเขาก็ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงดีครับเพราะถ้าเกิดเชอริฟบอกความจริงออกไปแล้วล่ะก็อีเด็กคิตตี้คนนั้นเนี่ยก็จะต้องถูกเปิดเผยขึ้นมาแน่ๆและพออีรอยส่งข้อความมาบอกว่าคิดถึงริมฝีปากของเธอเท่านั้นแหละนะ มาเรียมที่รับไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยเธอก็คลั่งขึ้นมาในทันทีเลยแล้วจานาเนี่ยเธอก็ได้ตามไปปลอบมาเรียมเอาไว้ครับบอกมันอาจจะไม่เป็นในแบบที่เราคิดกันไว้ก็ได้นะอาจจะมีคนที่เขาโทรเข้ามาแกล้งเชอริฟก็เป็นได้ทางด้านเชอริฟในตอนนี้เนี่ยเชอริฟเขาก็ไม่รู้จะยังไงดีครับจะกลืนก็กลืนไม่ได้จะขายก็ขายไม่ออกซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าสถานการณ์ของเชอริฟในตอนนี้เนี่ยมันก็โคตรจะเฮงซวยเอามากๆคือก็โทษใครไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะถ้าจะโทษเนี่ยก็ต้องโทษตัวเองคนเดียวเท่านั้นซึ่งเชอริฟเนี่ยเขาก็ไม่ได้โดนแค่มาเรียมเกลียดเท่านั้นนะครับเชอริฟเนี่ยยังโดนเพื่อนสนิทอย่างซีอานนั้นโกรธอีกด้วยก็โกรธเรื่องที่เชอริฟปิดบังตนเรื่องที่เชอริฟนั้นเป็นเกย์นั่นแหละเชอริฟที่พูดอะไรไม่ได้เนี่ยก็คงจะคิดในใจอะนะว่ากูจะบอกมึงทำไมวะก็กูไม่ได้เป็นน่ะซึ่งพอมาถึงตรงนี้มันก็มีแค่2คนเชอริฟกับบีโบเท่านั้นนะครับที่รู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยความจริงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่และพอมาเรียมเธอเมาจนได้ที่มาเรียมเนี่ยเธอก็ได้ตามมาจัดหนักเชอริฟอีกรอบหนึ่งครับบอกในที่สุดเนี่ยฉันก็รู้ความจริงจนได้ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยสามีของฉันเขาก็ชอบชนช้างนั่นเองในคุณลองบอกฉันมาสิว่าคุณเป็นฝ่ายรุกหรือว่าฝ่ายรับแล้วหลังจากนั้นในระหว่างที่มาเรียมกำลังสงบสติอารมณ์อยู่ที่ด้านนอกทันใดนั้นเพื่อนของซีอาร์เนี่ยเขาก็ได้โทรเข้ามาครับบอกตกลงแล้วเนี่ยเธอชอบอะไรนะตกลงแล้วเธอชอบแหวนกับต่างหูใช่ไหมซึ่งก็แน่นอนครับว่าทันทีที่จานาเธอได้ยินเช่นนั้นจานาเนี่ยเธอก็ได้เข้าถามกับซีอาร์ในทันทีครับบอกใครคนนั้นใส่ต่างหูอย่างนั้นเหรอเพราะว่าจานาเนี่ยเธอก็ไม่ได้เจาะหูอยู่แล้วนะและจานาเนี่ยเธอก็ไม่ชอบการใส่ต่างหูเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอีกด้วยและพอนิโคเธอโทรเข้ามาเท่านั้นแหละครับหนังในตอนนี้ก็ได้เฉลยให้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วนิโคคนนี้เนี่ยเธอก็เป็นกิ๊กกับซีอานแฟนหนุ่มของจานานั่นเองและก็ยังไม่พอนะครับเพราะในทันทีที่ทุกคนรู้ว่านิโคคนนี้กำลังตั้งท้องให้กับลูกของซีอานทุกคนเนี่ยต่างก็แทบไม่อยากจะเชื่อหูของตัวเองเลยล่ะครับโดยเฉพาะกับจานาคนนี้จานาเนี่ยเธอได้วิ่งเข้าไปที่ห้องน้ำโดยมีมาเรียมเนี่ยตามไปปลอบโยนจานาเอาไว้แล้วเมย์เนี่ยเธอก็ได้ลากซีอานเข้าไปตบหน้าในห้องครับโทษฐานที่ซีอานเนี่ยกล้าทำเรื่องที่บัดซบแบบนี้ประมาณว่ามึงนี่มันเลวได้ใจกูจริงๆซึ่งจานาที่กำลังช็อกอยู่เนี่ยเธอก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าทำไมสามีของตนนะต้องมาทำอะไรกับตนแบบนี้ด้วยแต่เรื่องเก่าเนี่ยมันก็ยังไม่ทันได้จบลงเลยครับเรื่องใหม่ชวนปวดหัวเนี่ยมันก็ดันตามมาอีกเรื่องเข้าจนได้ทันทีที่เชอริฟรู้ว่ามาเรียมกำลังแอบแชทอยู่กับใครบางคนเชอริฟกับมาเรียมเนี่ยพวกเขาทั้งสองคนก็ได้เข้าทะเลาะกันอีกครั้งมันหมายความว่ายังไงคุณใส่กางเกงในอยู่ไหมแสดงว่าตอนนี้คุณไม่ได้ใส่กางเกงในใช่ไหมมาเรียมแล้วมาเรียมเนี่ยเธอก็ได้อธิบายกับเชอริฟไปครับว่าตนนั้นไม่เคยรู้จักกับเขาคนนี้ฉันไม่เคยเจอเขานะเชอริฟเราก็แค่คุยกันสนุกสนุกก็เท่านั้นแต่ว่าเชอริฟเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อมาเรียมอยู่แล้วครับเชอริฟเนี่ยจึงกดโทรเข้าไปหาผู้ชายคนนี้และหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่ามาเรียมเนี่ยเธอก็แอบคุยกับผู้ชายคนนี้จริงๆนั่นแหละครับแต่ว่ามาเรียมเนี่ยเธอก็แค่พูดคุยกันเท่านั้นนะไม่ได้มีอะไรที่ลึกซึ้งเกินเลยไปมากกว่านี้ซึ่งสาเหตุหลักๆที่มันทำให้มาเรียมแอบไปคุยกับผู้ชายคนนี้มันก็เป็นเพราะว่าเชอริฟเนี่ยไม่ยอมทำการบ้านกับมาเรียมเลยเป็นปีครับโอ้ให้ตายสิเชอริฟเอ้ยถ้าเป็นคนอื่นแหละทุกวันเลยนะแบบเนี้ยและพอมาเรียมเดินออกไปที่หน้าบ้านบีโบเนี่ยเขาก็ได้สารภาพกับเพื่อนๆไปครับว่าตนนี่แหละที่เป็นเกย์คนนั้นฉันกับเชอริฟเนี่ยสลับโทรศัพท์กัน ฉันต่างหากแล้วที่เป็นเกย์คนนั้น ทุกคนนี่ก็แบบอารมณ์ประมาณว่าอะไรนะ นี่พวกนายสองคนปั่นหัวพวกเราอย่างนั้นเหรอเนี่ย และหนังในตอนนี้ก็ได้เฉลยให้รู้ว่าสาเหตุที่มหาวิทยาลัยไล่บีโบออกนั้นแท้ที่จริงแล้วมันก็เป็นเพราะพวกเขาน่ะจับได้ว่าบีโบเนี่ยเป็นเกย์นั่นแหละครับ และพอจานาเธอเดินออกมาจากห้องน้ำจานาเนี่ยเธอก็ได้บอกกับบีโบไปนะ ว่าบีโบเนี่ยคิดถูกแล้วที่ไม่พาแฟนหนุ่มมาที่นี่กับตนด้วย แล้วจานาเนี่ยเธอก็ได้ถอดแหวนแต่งงานกับซีอานทิ้งไปครับ คุณหมอริสเนี่ยเขาก็แบบนายจะต้องตามเธอไปนะซีอานรีบตามไปอธิบายกับเธอเร็วเข้า และหลังจากที่เรื่องวุ่นวายทั้งหมดได้จบลง หลังจากที่ทุกคนพูดคุยและตกลงกันได้ สถานการณ์ทุกอย่างในตอนนี้เนี่ยมันก็ได้กลับมาเป็นปกติอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าแต่ละคนน่ะจะเข้าใจหัวอกของกันและกันมากขึ้นแล้วนะ และก็คงจะไม่มีใครกล้ากลับมาเล่นเกมบ้าๆเกมนี้อีกต่อไปแล้ว แต่ไอสิ่งที่ผมยังติดใจอยู่เลยก็คือ เรื่องที่จานายอมให้อภัยซีอานนี่แหละครับ คือแบบให้อภัยได้ยังไงนอกใจกันขนาดนี้ แต่ก็ยังว่าแหละครับหนังยังไงก็คือหนัง ซึ่งไอเรื่องที่นิโคท้องเนี่ยซีอานเขาก็จะรับผิดชอบอยู่นะครับ แต่ว่าจานาเนี่ยเธอจะไม่ยอมให้ซีอานไปอยู่กับนิโคและเด็กคนนั้น แล้วเมย์เนี่ยเธอก็ได้ถามกับวาริสไปนะครับว่าทำไมในตอนแรกๆเนี่ยคุณถึงไม่อยากเล่นเกม ซึ่งวาริสเนี่ยเขาก็ไม่ชอบความคิดตรงนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะใช่ไหมเพราะผมรู้ไงว่ามันจะจบไม่สวย แต่ผมไม่ได้กลัวตัวผมเองหรอกนะ ผมกลัวแทนเพื่อนๆทุกคนของผมต่างหาก และพอวาริสให้มือถือกับภรรยาไปเช็คได้ตามสบายใจ หนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง Perfect Stranger ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปการสปอยหนังเรื่องนี้เนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้องเศกทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้น้องเศกก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ